แนะนำให้เป็นแฟนเรา ฉันพูดขนาดนี้เธอต้องรักฉันได้แล้ว
ทำไมฉ่ำอ่ะ ออกมาทำไมฉ่ำ
เธอจะอยู่คนเดียวเหงาๆทำไม อากาศหนาวอย่างนี้ควรมีใคร ก่อนเธอจะโสดแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร นั้นเป็นเธอเขามีกันหมดแล้ว แค่แนะนำ คน เขาก็ยังไม่มีใคร อยู่ข้างๆเธอ ก็ใช่ จะจบกันใจเธอไหม ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟน
พี่ไม่ใช่เหรอคะ
ถ้าเธออยากได้คนที่ดีก็ต้องให้ได้เป็นเรา ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ฉันพูดขนาดนี้เธอต้องรักฉันได้แล้วรู้เปล่า
Feel fat พาเธอไปชิลคลาส baby girl you man อย่าไปสนกันใน night club Tight boy อย่าผมจะอยู่ Thailand เห็นคุณบอกว่ายังมีแฟนอาจต้องเลือกดึกคนไหนถ้าคุณเธอสนใจผู้ชายรวยๆว่าผมเซ็กซี่และเธอชอบยังไงช่วยอธิบายช่วยบอกฉันไปทีเธอจะกินสเต็กและเธอจะกินสปาเกตตีและถ้าเธอชอบเด็กแรปก็ดูจะเป็นเอา BBS และฉันไม่มีเธอบอกว่าถ้าเป็นแฟนกันต้องพาไปชอบอีกแรปแต่ซีเธอบอกว่าถ้าเป็นแฟนกันต้องบอกเธอมาเลยมาชีเธอบอกว่าเป็นแฟนกันแล้วจริงๆที่นอกจากในคนนี้เธอบอกว่าเป็นแฟนกันมีแค่อยู่และก็มีคนนี้
คนหนึ่ง ก็น่ารักอยู่ และคนของเขาก็ยังไม่มีใคร เธออยู่ก็โชคดีไง จะตรงกับใจเธอไหม ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา
ถ้าอยากได้คนที่ดีก็ต้องให้แฟนเรา
ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา
ฉันพูดขนาดนี้เธอต้องรักฉันได้แล้วหรือเปล่า ที่จริงแล้วฉัน ไม่ค่อยมั่นใจ มันชอบเธอให้เธอเองได้ จะมัวแต่เธอแล้วเมื่อไรจะมีแฟนเหมือนกับใครเขา ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำ
ให้เป็นแฟนเราถ้าเธออยากได้คนที่ดีก็ต้องเป็นแฟนเรา ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ฉันพูดขนาดนี้เธอต้องรักฉันได้แล้วรู้ก่อน ถ้าเธออยากได้คนที่ดีก็ต้องเป็นแฟนเราฉันได้แล้ว ฉันพูดขนาดนี้เธอต้องรักฉันได้แล้ว
น้องโฟโฟนคะ ทำอย่างนี้จะจีบพวกเราปะเนี่ย
ทีมสองทีมแล้วก็ตูมแล้วก็อีกคนหนึ่งค่ะคน ดูไม่ออกว่าเป็นใคร
จะจีบปะเนี่ยคะทำอย่างนี้
ตายโคตรตาย เขินแล้วเขินแล้ว หูแดงไหม
ขอยืมใหม่
ไปดับ
ไม่ติด
จะจีบเหรอ
ไม่ได้จีบครับ
เป็นน้องน้อยอ่ะ
อยากเป็นเพื่อนเฉยๆครับ
แน่ใจนะว่าอยากเป็นแค่เพื่อนอะ
เอาให้ดี จะเป็นเพื่อนหรือเป็นแฟนเลือกได้รอบเดียวนะ
ครับอยากอุ้ยไปติดแล้ว ขอโทษนะครับพี่ตู้ ครับอยากเป็นเพื่อนจริงๆครับผมอยากเป็นเพื่อนจริงๆ
ถ้าพี่โฟร์โฟร์เนี่ยอยากเป็นเพื่อนกับพวกเราอ่ะก็ต้องมาเต้นกับพวกเราสักเพลงก่อนเนาะ
เต้นเลยเหรอน้องพรีม
ใช่ค่ะ
พี่ก็ไม่ถนัดเท่าไหร่ แต่ว่า พี่จะ พยายามแต่ว่ายังไม่เสร็จ เป็นไงบ้างครับพรีมิลี่พูดอะไรหน่อยได้ไหมครับ
พูดเรื่อง
อะไรนะพูดอะไรนะ
พูดเรื่องนะ ก็ดีใจ
ดีใจอะไรครับ อะไรนะ
ที่ได้มาเจอคนสวย
ดีใจที่ได้มาเจอคนสวยบ้าง โอเคเดี๋ยวไปเต้นกับคนสวยดีกว่า
สวยสุด รีบจัง
นี่เราแค่คุย หรือว่าอะไร ที่ doing this doing that อยู่ด้วยกันมากเกินไปไหม
You on my mind ฉันเริ่มจะคิดว่าเธอคิดเริ่มจะสงสัย What about you? What about me? มีแต่คำถามที่ so clear ตามคอยดูเธอก็ทำเนียนทำใจฉันนั้นรู้ตลอด แล้วยังมีต้อง what to do เวลาใครถามก็ตอบไม่ถูกบอกฉันมาสิ What you gonna do situation
I don't know you tell me สาระเรายังมาไม่ใช่ situation
I don't know
what I
อยากให้มันต้องคงก็คงไม่แค่เลยเธอบอกมาอย่างนี้นะ Situation.
ผมรู้ว่าเธอชอบทำอะไรไม่ชอบอะไร You know mine จะขอบันทึกในที่ว่าฉันคิดถึงเธอ all the time
แต่ทุกคำมันมาว่าไงรักเรามันคืออะไร I do not have a clue. What about you? What about me? มีแต่คำถามที่ so clear ตามคอยดูเธอก็ทำเนียนทำใจฉันนั้นรู้ตลอด แล้วยังมีต้อง what to do เวลาใครถามก็ตอบไม่ถูกบอกฉันมาสิ What you gonna do situation
I don't know you tell me สาระเรายังมาไม่ใช่ situation
I don't know
what I
อยากให้มันต้องคำก็คงไม่เคยเลยถ้าเธอบอกมาอย่างนี้นะ Situation. แล้วยังมี what to do เวลาใครถามก็ตอบไม่ถูก
บอกฉันมาสิ what you gonna do situation I don't know you tell me สาระเรายังมาไม่ใช่ situation
I don't know
what I
อยากให้มันต้องคงก็คงไม่เคยเลยชอบบอกมาอย่างนี้นะ
เธอบอกมาอย่างนี้นะ you
บอกกันมาอย่างนี้นะ you.
มีใครบางคนในนิยาย รักคือความจริง แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที อาจได้ยินบ้างหรือไม่ อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร น้อยฉันแค่ได้รักเธอ รักที่แค่ไม่หวังอะไร รู้ฉันเลยมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ ทุกคนที่ได้ฉันมีเธอ และคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มีความหมายมากมายที่ ทุกคนยกมือ ได้รักเธอ รักที่ได้ไม่หวังอะไร รู้ฉันเองมันยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกที่ฉันมีเธอ ความสุขที่ยิ่งใหญ่ ความหมายมากมายที่
One, two, three, go! เพียงแค่สัก บอกฉันสักคำเธอไม่รักไม่อยากจดจำจำจบความสัมพันธ์รักก่อนที่ว่าชื่อ แต่คนว่าวอน รอยความรัก ไม่มีใครรู้ กว่าจะขอ เหลือจากที่ใจ รักมันไม่ติดทำไว้ในความทรงจำสองทำใจทำจบทำไว้ เมื่อเริ่มโลกคืนและคนไม่ทนสมัยจดจำไว้ทุกที่ว่า ความรักที่ ยังมีแสงมา ใจดวงนี้ ก็ไม่หลอกรักฉันชอบกว่าใคร ฉันชอบกว่าใคร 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 ว่าใคร ว่าใคร
เมื่อกี้ตอนเชิญมาลืมกดอัด น้ำตาจะไหล
ฉันกำลังจะรอ ที่อยากไปทิ้งตัวลงจาก มันคงไม่มีประโยชน์
ฉันกำลังจะรอ วอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงกับกอดขาเธอเอาไว้ มันคงไม่มีประโยชน์ ห่วงใยและใจของเราพอมีความหมายโปรดอย่าจากฉันไป โปรดอย่าทำร้ายกันเลย โอ้ใช่ว่าไป รอวอนวอนที่อย่าไปทิ้งตัวลงกับกอดขาเธอเอาไว้ที่ยกสองมือขึ้นมากอดเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนไม่พอใจแต่ถ้าเธอรักยังห่วงใยและใจของเรายังพอมีความหมายโปรดอย่าจากฉันไป โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
สนุกไหม เฮ้ยมันว่ะ มันอ่ะขอเล่นอีกรอบได้ป่ะ เออเริ่มใหม่เลยได้ไหม
เหนื่อย
อ๋อเดี๋ยวน้องเขาไปต่ออีกหลายเพลงมา
วันนี้เขามีเยอะมาก
โอ้วันนี้มีหลายเพลงมาก วิชอบจังเลยอ่ะตรงนี้ครับน้องเป็นสิวบนหัวด้วย
เฮ้ย โอ้โห ทำตั้งนาน
อ๋อ มันเป็นแบบ decorate
นี่เราจะคุยตรงนี้ใช่ไหมหรือว่า
ไป main stage ไหม
ได้ฮะได้ฮะเพราะว่าบัตรข้างหน้าหันมาคอจะหันอยู่แล้ว
โอ้
สนุกไหมครับ
โห
โห
มันจ้า
ตรงนี้ดีนะมีลู่วิ่งด้วย
เราใช้เพลงแรก
ขอเสียงคนรักเจมส์ฟอร์ดหน่อยบ้าง
ขอเสียงให้พี่คริสพี่เพิร์ลแล้วก็วิลเลียมหน่อยครับ เป็นไง
โอ้
โอ้ แขกรับเชิญผมเท่มาล่ะ
มันก็นิดนึงอะ
นี่คือเราต้องมีชื่อวงไหม
เออจริงๆแล้วนี่เป็นการรวมตัวแบบเฉพาะกิจนะฮะแต่ว่ามันต้องมีชื่อวงนิดนึงให้น้องชายตั้งเลย
ชื่อวง
ชื่อวงอะไรดี
ชื่อวงเหรอ อ่ะ GMMTV มี BOY ละ ของเรา BRO วง Bro ครับ
แต่ว่าออกเสียงดีๆนะฮะโบรนะฮะไม่ใช่โบ
ไม่ใช่โบ
โบไม่ได้นะ
ไม่งั้นมีนี่มันเปลี่ยน
meaning มันเปลี่ยน meaning มันเปลี่ยน อยากรู้มากทำไมถึงเชิญพวกพี่ๆมาล่ะครับ
โอ้โหไม่เชิญได้ไงสายร็อกขนาดนี้ใครจะไปทำให้คน
เฮ้ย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  โบอะไรกันโบอะไรกัน
เอางี้นะ
เราเอาบ้างดิ
ให้ กูขอออกจากวงโบแล้วไปต่อตรงนู้นดีกว่า
ชุดแรก
โอ้โหไม่ได้เข้ากับเขา
เมื่อกี้คืออะไรนะอะไรโบโบนะโบคืออะไร
เฮ้ยพูดดีๆ
โบ
bro
โบ พวกเรามีชื่อแก๊งไหม มีไหม
บอกเข้าไปบอกเข้าไปบอกเลย
แก๊งพวกเราเนี่ยคุณตั้ง
เหรอ
คนสวยขา เป็นไงเพราะว่าเราอะไรเพราะว่าเราอะไร คนสวยขาเพราะว่าเรา
สวย
มาก
ไม่น่าเชื่อนะฮะไม่ได้เจอโฟร์ทตั้งนานโฟร์ทมีหางแล้วนะ ไม่ได้เจอน้องแป๊บเดียวเอง
เราต้องแบ่ง
โอ้โห
อ่า เมื่อกี้คุณคุยอะไรกันอยู่ครับ
คุยว่าทำไมถึงเลือกแขกรับเชิญของผมมา
อ๋อทำไมครับ ฮะ
มานี่มาใกล้ๆกันหน่อยมาใกล้ๆหน่อย
คุยต่อคุยต่อคุยต่อ ได้ครับ
อยู่ใกล้ๆกันหน่อยสิ
ฮะที่ผมเลือกแขกรับเชิญผมเนี่ยแน่นอนว่าสายร็อกของ GMMTV เนี่ย พึ่งได้แน่นอนสามคนนี้
อ่า
ครับ
โอ้สายว้ากแล้วก็อยากร่วมงานกับทุกคนมานานมากนะครับวิลเลียมนี่ได้ร่วมงานปีที่แล้วก็มาใหม่
ใช่ก็มาเป็นทั้งวงเลยตอนนี้ก็เหมือนได้มาเป็นตัวแทน
ใช่ ส่วนพี่คริสนี่ไม่เคยได้ร้องเพลงด้วยกันแบบจริงๆจังๆเลย
ใช่
ใช่ครั้งนี้เนี่ยน่าจะเป็นครั้งแรกแล้วหวังว่าจะไม่ใช่ครั้งสุดท้าย
โอ้โหต้องมีครั้งต่อไปนะ
ได้เลยโอ้ยพี่เพิร์ธ my bro I love you
ฟังคุณแล้วใช่ไหมครับ
อ่ะแล้วคุณล่ะคุณล่ะ
ฟังคนเอ้ยฟังคน ผมเดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคนก่อนดีกว่า ซ้ายนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องพรีมณัฐนิชาค่ะ
น้องพรีมเพิ่งเข้ามาค่าย GMMTV ใหม่ใช่ไหมครับ เขาเป็นแบบนักเต้นมาก่อนก็เลยชวนมา dance กันในเวทีนี้นะครับ คุณชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ เชลซีค่ะ
โอ้ยผมเป็นแฟนคลับน้องเลยนะ
แฟนคลับหมายถึงแฟนคลับเชลซี
ชอบมากตอนเตะกับอาร์เซนอลน่ะชอบเลย บอล
มีคน
ชื่อคน อ้าว คนสวยคนสวย
พิมลี่นะคะ
โอ้โห นี่คือ น่าจะคนหน้าคนตาอยู่แล้วเป็น นางเอกในค่าย GMMTV นะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวพี่สาวของผมครับ
สวัสดีค่ะตะวันค่ะ
สุดยอด
ไม่แต่ว่า
คือสองคนเนี้ย คือเชลซีกับพรีมเนี่ยคิดว่าได้เคยเห็นเต้นมาบ้างแล้วแต่ว่าพี่ตูกับพรีมลี่เนี่ยไม่เคยเลยเซอร์ไพรส์มาก
เป็นรู้สึกไงบ้างครับที่มาเต้นกับโฟร์ทครับ
ตอนแรกเห็นรายชื่อก็แบบมีน้องพรีมจากช่วงเขาแบบเต้นสะบัดเลยแล้วก็มีเชลซีที่แบบเต้นเก่งมากตอน outing คือแบบสุดยอดแล้วก็พรีมตูที่ไม่เคยเต้นมาก่อน
เต้นเก่งไหมทุกคน
แต่เมื่อกี้
ชอบไหม ผมก็ชอบเหมือนกันแหละ
เอาแล้ว ก็ว่าอยู่ทำไมตอนซ้อมมันกระชุ่มกระชวย
เมื่อกี้เนี่ยยังมีคุยค้างอยู่สรุปจะจีบหรือเปล่าฮะ
ไม่ได้จีบไม่ได้จีบไม่ ชวน
ไม่ผม หมายถึงคุณสองคนจีบกันหรือเปล่า
ไม่ลงไม่ลงนะ
ไม่ได้จีบไม่ได้จีบชวนมาทำโชว์อยากให้โชว์มันแบบว่ามีสีสันไงพวกพี่เป็นแบบว่าแนวแบบว่าร็อก rocker อะไรเงี้ยเท่ๆอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะ contrast กันด้วยความน่ารักของสาว
อย่างฝั่งนู้นเขามีช่วง
ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็ช่วงเหมือนกัน
ช่วงอะไรครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ซ้อมเลย
ก็บอกแล้วเฉพาะกิจ ไม่มีเวลาโอ้โหคิวแต่ละคน
โอเคเอาหอมปากหอมคอเป็น guest เป็น guest ที่ อยาก อะไรวะที่พูดอะไร เป็น guest คนในค่ายครับที่อยากชวนมาแบบว่า featuring ด้วยครับ แล้วก็ตามธรรมเนียมของเราเนี่ย การที่จะส่งโชว์ถัดไปเนี่ย เราจะไม่ส่งเองอ่ะเอาให้ฝากผลงานขอโทษครับฝากผลงาน
ฝากผลงาน
คือ
ใช่จริงๆคุณน่ะมาลองสนามนะ คุณน่ะวิลเลียมไลแคน
แหละแต่พอแบบเจอจริงๆก็อึ้งอยู่
อ่ะ
เอาแบบอวดอวดอวด
อะไร
คือตอนนี้LYKN มีคอนเสิร์ตแล้วนะครับ คือมันเป็นประโยคบอกเล่าเพราะว่า บัตรโซเอาแล้วครับ
โอ้ เรียกว่าเราเรียกคนดังมาเนี่ยเราเรียกคนดังมา
เรียกว่าโปรโมทไม่ได้เพราะว่า
ก็บัตรหมดแล้ว
แต่ว่ามันสามารถดูออนไลน์ได้ป่ะ
ยังไงนะ
สตรีมมิ่ง เป็นคอนเสิร์ตครับผมก็ไปสามารถจับจองได้นะครับผมก็แล้วก็วันที่โชว์จริงๆก็คือเดือนหน้าครับวันที่ 21 ที่ธันเดอร์โดมครับผมก็ฝากด้วยนะครับ ก็จะมีโชว์ที่ ทุกคนอาจจะคิดว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นก็รอดูครับผม
นี่ ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยฝากด้วยครับผม
ตัวแล้วค่ะ
ยังไงอ่ะ
ครับก็จริงๆดีใจมากขอบคุณเจมส์นะที่นึกถึงพี่แล้วก็ ก็สุดท้ายนะอยากจะบอกทุกคนนะครับให้รักเจมส์กับโฟร์ทเป็นนานๆนะครับ10 ปี20 ปีนะครับ พวกกูรัก ใช่
แล้วจะไม่ให้รักโกยังไงล่ะเนี่ย
ต้องบอกว่าเราภูมิใจในคุณสองคนมาก รู้สึกว่าเติบโตขึ้นเยอะ แล้วก็เป็นสองคนที่เก่งมากๆเลยนะครับยังไงก็ฝากรักน้องสองคนนะครับ ไปนานๆเลยนะครับ
ภูมิใจมากๆครับ
ครับผมครับ
ฝั่งคุณนะ แขกรับเชิญคุณ
อ๋อ
ยิ้มหวานอยู่นะ แล้วดูส่วนสูง ส่วนสูงเจโฟส
จ้าเอ๋
เท่ากันเลย
Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนก็ฝากทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
น้องพรีมน้องพรีมน้องพรีม
คนที่ชวนนางเอก
นี่น้องเชลซีครับ
โอเคค่ะก็ ฝากซีรีส์เรื่องแรกด้วยนะคะ
วันนี้เหมือน
ไปแจมแจมอยู่ในเรื่อง Kidnap ค่ะ รับจ้างรักนะคะ on air EP 1อาทิตย์หน้าแล้ววันศุกร์นะคะ สองทุ่มครึ่งเอาฝากด้วยนะคะ
ตบมือน้องพรีมหน่อยครับ
ค่ะก็เร็วๆนี้มีเรื่อง The Dark Dice ค่ะ
ว่าไหม ว่า
ครับพี่สาว
ค่ะก็
มี Scarlet Heart Thailand นะคะ
เย้
ฝากไว้ด้วยก็ เราจะเริ่มเวิร์กช็อปกันแล้วเนาะเดือนหน้า
ใช่
เราฝากติดตาม
อยากดูไหม ครับผม เดี๋ยว ตามธรรมเนียมเนี่ยก็คือเวลา
อ่ะ
guest คนอื่นมาเนี่ยเราจะไม่ส่งไปเพลงถัดไปเอง
ครับ
อ๋อ
เราจะให้คนอื่นเนี่ยคือ guest เนี่ยส่งเพลงถัดไป
คนอื่นนี่เป็นพิถาได้ไหม
เฮ้ย พี่ถามไม่ใช่ guest หรอไม่ใช่ guest ถามเป็นเจ้านายแล้ว
อ๋อ งั้นผมโหวตพีม
พรีมเหรอ
ให้พีมเลย
พรีมิลี่เนี่ยฮะ
พีมนี่เลย
อ้าว
จริงๆเขามี speed นะฮะอยากมาขอบคุณทุกคน
อ๋อเหรอ
2 นาที
ได้ได้ได้เดี๋ยวงั้นเชิญพรีมข้างหน้าเลยครับ ไม่ได้อันนี้คอนเสิร์ตผมสั่งได้เร็ว
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน
อะไรนะ ครับครับครับโอเคโอเค อ่ะงั้นเดี๋ยวจะสอนส่งคอนเสิร์ต
เนี่ย
ไปดูโชว์ต่อไปกัน แล้วเอาแบบ
เสียงยังไงนะ
ครับเดี๋ยวไปดูโชว์ต่อไป เอาแบบค่ายาวๆให้มันแบบยิ่งใหญ่อลังการโอเคไหม
ยิ่งใหญ่เลยเนาะ
อ่า
เหมาะกับ Impact
นี่มาตรงกลางเลยมาตรงกลางข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
เชิญไปรับชมกันต่อเลยนะคะ